สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับข่าวในวันนี้นะครับเป็นข้อมูลเกี่ยวกับของขวัญปีใหม่ปีหกแปดของรัฐบาลนะครับซึ่งเขาบอกว่าแจกครบทุกมิตินะครับเพื่อความสุขของคนไทยในปีหกแปดเรียกว่าครบทุกกระทรวงเท่าที่มีในตอนนี้แล้วนะครับก็ไปเช็คกันเลยนะครับว่าอันไหนถูกใจท่านบ้างหรือไม่นะครับข่าวนี้มาจากเว็บไซต์ของรัฐบาลไทยโดยตรงเลยนะครับเป็นข่าวของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเช็คด่วนแคมเปญนโยบายของขวัญปีใหม่รัฐบาลอันไหนโดนใจจัดครบทุกมิติเศรษฐกิจเทคโนโลยีสังคมเกษตรเพื่อความสุขของคนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกเจ็ด นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยว่าตามข้อสั่งการของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแต่ละกระทรวงได้สรุปของขวัญปีใหม่เพื่อให้ประชาชนได้ติดตามนโยบายส่งความสุขให้กับประชาชนทุกคนในเทศกาลปีใหม่นี้ซึ่งหลายโครงการจะมีการดำเนินการต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อประชาชนจะได้ประโยชน์ทุกมิติทั้งเศรษฐกิจสังคมเทคโนโลยีเกษตรและชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนอาทิ หนึ่ง นะครับกระทรวงพาณิชย์จัดจุดจำหน่ายสินค้าในส่วนภูมิภาค เจ็ดสิบหก จังหวัดกว่า สามร้อย จุดทั่วประเทศภายใต้โครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจเดือนธันวาคมถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกแปด และพาณิชย์จังหวัดนครราชสีมาได้นำทัพสินค้าชุมชนจัดงานโคราชมอบของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม และมอบส่วนลดพิเศษในการซื้อสินค้าหรือบริการช่วงเทศกาลปีใหม่ผ่าน สี่ แพลตฟอร์ม e-commerce ได้แก่ Shopee TikTok Shop Ship Pop Flash ยังมีแพ็กเกจแฟรนไชส์ที่ลดราคาเป็นพิเศษเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่จำนวน ยี่สิบสี่ รายสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่จำกัดสิทธิ์ นอกจากนี้พาณิชย์ยังจัดงานลดราคา New Year Mega Sale สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ลดราคาสินค้าและบริการทั่วประเทศสูงสุดกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กว่า หนึ่งหมื่น รายการ ตั้งแต่เดือนธันวาคม หกเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกแปด สำหรับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดโครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด ไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ สิบ ไร่หรือไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาท ขณะที่กรมประมงเปิดให้แรงงานต่างด้าวขอหนังสือคนประจำเรือหรือ ซีบุ๊ก ได้ตลอดทั้งปี เพิ่มวันทำการประมงให้แก่ผู้รับใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์รอบปีการประมง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมอบพันธุ์สัตว์น้ำจืดรวมกว่า หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น ตัวในพื้นที่ สามสิบเจ็ด จังหวัด ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทั่วประเทศ เป้าหมายจังหวัดละ ห้าร้อย ตัวรวมจำนวนทั้งสิ้น สาม หมื่นแปดพันห้าร้อย ตัว ตรวจสุขภาพสัตว์เลี้ยงฟรี ณ กองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการ และกรมส่งเสริมสหกรณ์สนับสนุนเงินกู้ให้กับสหกรณ์ปลอดดอกเบี้ย ระยะเวลาให้กู้ไม่เกิน หนึ่ง ปี นำไปให้สมาชิกกู้เพื่อประกอบอาชีพ หลังประสบอุทกภัยรายละไม่เกิน สามหมื่น บาท ปลอดดอกเบี้ย ระยะเวลาให้กู้ไม่เกิน หนึ่ง ปี นายจิรายุยังกล่าวต่อไปว่าสำหรับกระทรวงการต่างประเทศ เปิดให้บริการทำหนังสือเดินทาง ได้รับเล่มภายในวันเดียว ตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกแปด ยกเว้นวันหยุดราชการ และบริการหนังสือเดินทางเคลื่อนที่ หรือกงสุลสัญจร ให้บริการในพื้นที่ต่างจังหวัดทั่วประเทศตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อบริการประชาชนในจังหวัดที่ไม่มีสาขาสำนักงานหนังสือเดินทางตั้งอยู่สำหรับการบริการนิติกร เอกสารด่วน ไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมด่วนเพิ่ม ตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยกเว้นวันหยุดราชการ ณ กรมการกงสุล ถนนแจ้งวัฒนะ สำนักงานสัญชาติ และนิติกร ปทุมวัน สำนักงานหนังสือเดินทาง ภูเก็ต เชียงใหม่ สงขลา อุบลราชธานี และพัทยา นี่นะครับ มาถึงกระทรวงที่หลายๆท่านรอคอยนะครับ ขณะที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดกิจกรรม พมพอใจพากลุ่มเปราะบางทุกวัยเที่ยวสวนสัตว์ เปิดพื้นที่สวนสัตว์ทั้ง หก แห่งขององค์การสวนสัตว์ ให้แก่กลุ่มเปราะบางที่อยู่ภายใต้การดูแลของพม.สามารถเข้าชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และสทคใจดี ฟรีดอกเบี้ยให้แก่ครอบครัว หรือผู้มีรายได้น้อย ที่มาใช้บริการจำนำในวงเงินไม่เกิน ห้าพัน บาท ฟรีดอกเบี้ย หนึ่ง เดือนต่อ หนึ่ง รอบตั๋วจำนำสำหรับสทคนี้น่าจะหมายถึงตัวย่อของสถานธนานุเคราะห์นะครับ ซึ่งเป็นโรงรับจำนำที่อยู่ในความดูแลของกระทรวงพม.นะครับ นอกจากนี้ยังมีโครงการบ้านคุ้มค่าราคาโดนใจรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนลดพิเศษจากราคาขายแปลงมาตรฐานประมาณร้อยละ ห้าถึงยี่สิบ ตามที่กคช.กำหนดได้แก่ โครงการเคหะชุมชนรับส่วนลดประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง สามแสน บาทต่อหน่วย โครงการบ้านเอื้ออาทรรับส่วนลดประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทต่อหน่วย โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชน วงเล็บเชิงสังคมรับส่วนลดประมาณ สองหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาทต่อหน่วย โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชน วงเล็บเชิงพาณิชย์ รับส่วนลดประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทถึง สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อหน่วย และโครงการบ้านสวัสดิการข้าราชการ วงเล็บเช่าซื้อ รับส่วนลดประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อหน่วย นายจิรายุกล่าวถึงกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมว่า มีการจัดงาน Up Skill Re Skill New Skill ติดอาวุธทางปัญญา ขัดเกลาทักษะเดิม เสริมทักษะใหม่ ให้คนไทยทั่วประเทศ เก้า หมวดแห่งทักษะ หกร้อย กว่าหลักสูตร อาทิ หมวดดิจิทัลหุ่นยนต์ และระบบอัจฉริยะ หมวดธุรกิจและการบริหารจัดการ หมวดอาหารและโภชนาการ หมวดสุขภาพและการแพทย์ หมวดเกษตรและสิ่งแวดล้อม หมวดภาษา วัฒนธรรม และการท่องเที่ยว หมวดผู้สูงวัย หมวดทักษะชีวิตและการพัฒนาตนเอง และหมวดอื่นๆ โครงการหรือกิจกรรมหรือหลักสูตร สามารถติดตามรายละเอียดหลักสูตรได้ที่ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ขณะที่กระทรวงมหาดไทย มอบของขวัญปีใหม่ สิบแปด โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขพี่น้องประชาชน ยืดเวลางดจ่ายไฟสำหรับผู้ค้างค่าไฟเป็นเวลา สาม เดือน ลดค่าติดตั้งมิเตอร์ประปา สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดดอกเบี้ยโรงรับจำนำ สองร้อยหกสิบสาม แห่งทั่วประเทศ ลุยติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปพื้นที่ห่างไกล หนึ่งพัน ครัวเรือน โครงการบำบัดทุกข์ หก โครงการ เช่นโครงการประชาสุขใจ ค่าไฟยืดชำระ โดยการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.ขยายเวลาการงดจ่ายไฟฟ้า ประเภทไฟบ้านที่มีค่าไฟฟ้าค้างจ่ายไม่เกิน สามร้อย บาทต่อเดือน จาก หนึ่ง เดือนเป็น สาม เดือน ตั้งแต่ใบแจ้งค่าไฟฟ้าวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสาม มกราคม หกแปด กฟผ.หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ดำเนินการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาพร้อมแบตเตอรี่ให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ และไม่สามารถดำเนินการก่อสร้างขยายเขตได้ รวม หนึ่งพัน ครัวเรือน โครงการบำรุงสุข สิบสอง โครงการ เช่น โครงการติดมิเตอร์ใหม่ลดราคา การประปาจัดให้จากการประปานครหลวง หรือกปน.และการประปาส่วนภูมิภาค หรือกปภ.โดยในส่วนของกปน.จะลดค่าติดตั้งประปา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน หกแปด สำหรับผู้ใช้น้ำรายใหม่ สอง ประเภทได้แก่ ประเภทที่ หนึ่ง ที่พักอาศัย และประเภทที่ สอง ธุรกิจ ราชการ รัฐวิสาหกิจ อุตสาหกรรม ส่วนของกปภ.หรือการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ลดค่าติดตั้งประปา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หนึ่ง มกราคม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด โครงการขยายกำหนดเวลาดำเนินการตามพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกไปอีก สอง เดือน จากเดิมพฤศจิกายน หกเจ็ด ถึงเดือนมิถุนายน หกแปด เป็นเริ่มตั้งแต่มกราคมถึงสิงหาคม หกแปด กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เช่น โครงการ ดี อี Fence แพลตฟอร์มป้องกันการโทรและส่ง เอส เอ็ม เอส หลอกลวงจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โครงการสร้างทักษะเสริมรายได้ พัฒนาทุนมนุษย์ บุคลากรด้านดิจิทัล โดยอบรมผ่านศูนย์ดิจิทัลชุมชนจำนวน สองแสนห้าหมื่น คน ขยายทักษะดิจิทัล ลดความเหลื่อมล้ำด้านดิจิทัลให้กับประชาชนในพื้นที่ต่างจังหวัดโครงการขยายการใช้งานระบบ Paperless การจัดการเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-document ของหน่วยงานภาครัฐ หนึ่ง ล้าน user ภายใต้แผนการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล และโครงการยกระดับบุคลากรดิจิทัลระดับท้องถิ่นทั่วประเทศ ในโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง คนไอที รวมทั้งเปิดหลักสูตรการเรียนรู้และพัฒนาทักษะฟรีให้กับเยาวชน นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทุกกลุ่มผ่านหลักสูตรออนไลน์กว่า แปดสิบหก หลักสูตร บน Hacker Thailand Learning Platform เพื่อพัฒนาความรู้ส่งเสริมอาชีพด้านดิจิทัลให้กับคนไทยเป็นต้น และนี่ก็เป็นอีกกระทรวงนะครับที่หลายๆท่านรอคอยนะครับ กระทรวงการคลังมอบมาตรการต่างๆเป็นของขวัญปีใหม่ดังนี้ มาตรการ Easy e-Receipt สองจุดศูนย์ เพื่อผู้เสียเงินได้บุคคลธรรมดา สิบหก มกราคม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด อันนี้คือต้องไปซื้อของนะครับ แล้วก็เอาไปลดหย่อนภาษี เรียกว่าถ้าท่านที่ใช้คุ้มๆที่สุดนะครับ ก็จะได้เงินตามมาตรการนี้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ การบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกเจ็ด อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เริ่มจ่ายเงินครั้งแรกในช่วงเดือนมกราคม หกแปด ผ่านบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ หนึ่งหมื่น บาท อันนี้ก็คือมาตรการ Digital Wallet เฟส สอง นั่นเองนะครับ ที่กำลังจะแจกท่านผู้สูงอายุท่านละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งตอนนี้นะครับ คาดหมายว่าจะแจกประมาณปลายปลายเดือนมกราคม หกแปด นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับท่านผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับ ที่ยังไม่ได้รับเงินหมื่นในรอบที่ผ่านๆมานะครับ มาตรการขยายเวลาปรับลดภาษีสถานบริการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการและสนับสนุนการจ้างงานในประเทศ ลดอัตราภาษีสรรพสามิตจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเป เปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด และโครงการคุณสู้เราช่วยเพื่อให้ความช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยและ เอส เอ็ม อี วงเล็บลูกหนี้ของธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจและผู้ประกอบธุรกิจนันแบงก์เป็นต้น กระทรวงวัฒนธรรมมอบของขวัญปีใหม่เช่น คืองานสวดมนต์ข้ามปีวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม หกแปด ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง วัดหรือสถานที่ตามบริบทของจังหวัดวัดไทย และวัดพุทธทั่วโลก สามารถสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์ได้ทาง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ใต้คลิปนะครับ และฟรีเข้าชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ และโบราณสถานทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม หกแปด ยังมีอีกหลายกระทรวงอื่นๆ กำลังทยอยเปิดกล่องของขวัญ เพื่อส่งมอบความสุขให้ถึงประชาชนทุกคนขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสได้รับของขวัญที่รัฐบาลตั้งใจจะส่งมอบให้กับประชาชนทุกคน นายจิรายุกล่าว นี่นะครับ ของขวัญปีใหม่ที่ผมกล่าวมาในที่นี้นะครับ ก็น่าจะไม่ครบก็เกือบครบเลยนะครับ แต่ท่านจิรายุก็บอกว่าเดี๋ยวอาจจะยังมีอีกหลายกระทรวงนะครับ ที่กำลังทยอยเปิดตัวของขวัญปีใหม่ที่จะแจกให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับ